สวัสดีครับผมช่องแสนสถาน ไม พี เค นะครับ อ่าบรรยากาศหนาวๆเนี่ยมื้อเช้านะครับ แต่สำหรับผม บ่สะเม็นชิ่งครับผมสิเย็นสิฮ้อนสิหนาวสิหยังกะซัง พอผมมันคนบ่อาบน้ำ คนบ่แปรงแขว คนสกปรกโสโครกบ่รู้เรื่องหยังนำเขาจักอย่างครับ
ซกมก
แต่ว่า นี่ครับจี้ข้าวจี้โอ้ยข้าวจี้ผู้ใดเทิงน้ำตาลห้วย เทิงอิหยังฟ้องฝดหลอกๆอยู่พุ่น ของผู้ใดนี่ อันนี้ก็คือ อ่า แม่น้ำแดงครับ แม่ผมเอง อันนี้ก็นาทรง หน้านะครับ อันนี้ก็ดอกเหมย
ผู้ใดคัน
นะครับ อ่าเป็น
แม่นเมียหรือว่าแม่นหยัง
อัน
เป็นดอก
เมียคนที่เก้าร้อยครับ
เฮ้ยอันเดียวของเขา
เก้าพันผมก็หน่อย
โอ้ยเหมยก็บ่ให้เด้
โอ๊ยไปเบิดแล้ว
แม่ เหมยแม่ก็เป็นจังซี่ สิบังเนี่ย
อันนี้ครับ
โอ้
ข้าวจี้
ย เหมยผู้ให้ข้าของโตเห้มย
โอ ยมัน
ของหลานต้น
ผู้ ผู้ใดผ้าเอาไปใส่อันน้ำตาลปี๊บมันก็ใหม่จังสี่ตัวเนาะโอ้ยจี้เขาจี้ทำไมปึกคักแน่เถอะ
เอ้ยไม่เอาไอ้เหมย
เฮ้ย จี้เขาจี้เบิ้งดูมุก
อะไรไม่ใช่ของหนู
ของหลาน
เบิ้งดู
เราไปใส่ไข่ก่อน
จี้
ของหนูอันนี้
ฟังจี้เขาจี้นะเขาว่าให้ใส่น้ำตาลปี๊บโอ้ย
ผู้ใดไปใส่น้ำตาลปิด
ดำเด้อ
กล้องไทยขึ้นมามันเห็นหน้าคนเบิ้งอันนี้
คอยนี่ละไส้อ่ะ
ข่อยผู้ดีกับมูเด้อ
โอ้ย
เจ้าว่าใส่เหียงเนาะ ของข่อยมัน ดีไอ
ว่าสิมาแอบแปะกินน้ำกูบากากินแต่ไม่ดำเมียงเมียงอยู่
วาย เห็นไหมไหม
อันนี้ยังเป็นเป็นยางเป็นยางอยู่บัด
มีแต่ผู้ใหม่ๆวะนี่แม่
อันนี้ตั้งใหม่ตั้งเป็นยางเป็นยางอยู่บัด บัดนี้ไข่บ่สุกบัด
บันนั้นจึงว่าเจ้าคือว่าข่อยเฮ็ดเป็นข่อยเฮ็ดแซ่บเถอะมือ
เออแม่เอาออกซะแม่
บ่
เฮ้อ
บ่แม่นเหล็กย่างมันดำ
ลุกขึ้นมาเบิ่งเอาขึ้นมาเบิ่งเบิ่งพี่น้องครับ เบิ่งครับ
เอาไว้มือเจ้าสกปรกอย่ามาจับ
มันสิ มันสิกิน เพิ่งไปจัดหำเหนียวมาเบิ่งหนึ่งหัน
เหล็กย่างมันดำเสื้อหนูโลด
กล้วยซื้อกล้วยนี่มากิน
บ่เกี่ยวดอก
เกี่ยว
เจ้าของเฮ็ดแต่มันใหม่
เอาออก
เออของข่อยพอแล้ว
จะเอาเหล็กย่างออกให้คอยนะ
ฮะ สิเอาออกจะแนวใดล่ะ
เรื่องนี้ก็ได้เด้อเนาะ
ก็ยีข้างหลายต่อโพด
โอ้ยยังเข้าตากูเนาะเอาเอาลงไปบัดนี้
แซ่บเด้อก้อย
นี่
เอาเกี๊ยวไว้ไงทอดเนี่ยเบิดเท่านั้น
อีหยัง
อันนี้สุกแล้วอันบ่นี่แม่น
คือบ่เอาไว้ข้างในรถพี่หมู
สุกจังใดเอาไปย่างให้มันอีกแน่ มันจะมาให้เฮ็ดอิหยังบุอีมุกนี่ โตดโลกครับ
อีหมูกังดาว
บัดนั้นว่าผู้บ่าวใน YouTube มาแซวมักหลายยิ้มเปื่อยเปื่อย
โอ้จักแม่นว่าตอนใดบุ
เอ้
ข่อยก็อยู่เพราะหลาเด้
ยมักวะ ฮะ
อุ้ยมักหยังหมุกมันบ่มักคนเป็นดอก
ฮะ
มักแต่หมาบักเบิ่ม
เอาลูกละเนาะ
เนี่ยเอานี่นะไปข้างได้สิ
แมน
โอ้
โอ้เราบอกให้เพิ่นเปลี่ยนแล้วเพิ่นก็เอาอันนี้ล่ะ
โอ้ให้กินซะเนี่ยคือจะเป็นตาแสบเลย
เอือบอกแล้ว
อันนี้ของผู้ใดเนี่ย
ของพี่มุย
เอาใบโลด แม่ว่าท่านได้ท่าใคร
ปาดคือยังไข่ปิ่งเลยเนาะเอ้ยคือยัง
มันคือมันเนี่ย
อันกล้วยปิ้งไหม
เอาพ่อของมันไปกินรถเนี่ยพ่อเอา
เฮามาเฮ็ดกล้วย
เนี่ย
เดี๋ยวมาบีกินจักหน่อยหนึ่งเบิ่งดูมัน
ปิ้ง
นี่ดู
เป็นจังได
ให้พ่อกิน
บีกินหน่อยหนึ่งพอ
เขายี่เมยเนี่ยโอ้ยเขายี่หมกเลย
บอกของนี่จุก
ขมบ่บีกินหน่อยหนึ่งนะ
บ่ขมดอก
เอาไปรวด
รส
โอ้มอรอถามหาแล้วนี่
แซ่บบ่ บ่สุก
เสียอ่ะ
บ่สุก
เห็นแล้ววัน
ไฟมันแห้ง
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
เลี้ยงเบียร์เนี่ยผู้จวบ ผู้จวบเลี้ยงเบียร์เนี่ยจ้ะ
ขึ้นยางหา
บรรยากาศการ ที่เขาจี้ใหม่ๆเนี่ยมื้อเช้าครับ บ่ไหวครับ
ผู้จวบเลี้ยงเบียร์เนี่ย
สีงามอยู่นะ
ว่ากูไปเห็นงาน
โอ้ยบัดเจ้าของถือเรียกไปเฮ็ดงานแม่ปูแม่
นี่ครับ ถ่ายบรรยากาศอันนี้อยู่ฟาร์มงัวแสนสถานนะครับ
แต่ว่าตื่นตอนนี้ไงนี่นะไม่แดงบ้าง
ปาดกองเฮือน
งานฟาร์มงัวแสนสถานนะครับ
ซื้อน้ำผู้ใด
อ่า ฟาร์มวัวอยู่ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่เก้าสิบสองหมู่แปด ตำบลหนองแวงโศกพระเออบ้านโนนเพกตำบลหนองแวงโศกพระ อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น ใกล้กับถนนมิตรภาพห่างจากถนนมิตรภาพเส้น โคราชขอนแก่นโคราชเมืองพ้นนี่
นี่เดี๋ยว
ห้าร้อยเมตรนะครับ
ไอ้รถไป
ผู้ใดผ่านมากอะแวะมา อ่าหา
ผู้ใดผ่านมาก็ผ่านไปค่ะ
ผู้ใดผ่านมากก็เลื่อยไปเลยครับ มอแมน
โอ้ย
ผู้ใดผ่านมา
ผู้ใดผ่านมาก็ให้เพิ่นมาแวะ
เอออยากมาแวะหาอยากมาเที่ยวหาอยากมาส้มงัวมาส้ม ฟาร์มงัวอยากมาอ่า ศึกษาหาความรู้ในการเลี้ยงงัวปลูกหญ้าหลายๆอย่าง นะครับหรือว่าจะเป็น มาเที่ยวหา นะครับ
มากินข้าวแรง
มากินข้าวเช้าน้ำกันนะครับ
เอามาที่เอาบนมาหอดแรงเด้สิเพิ่นกินเช้าติ
อ๋อไอ้เพิ่นนอนแล้วเนาะอดอดไปกินยามมื้อเช้าแล้วเว้ย
ก็เทียทองเพิ่นหิวเด้
ก็สร้างแล้วนอนในท้องห้องกอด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 อยู่ซั่นแหละ
โอ้ยผมมาหาเด้อจังซั่น
ฮะเอาข่อยสิเฮ็ดให้กินนะยามมื้อเช้าแหม อ่านะครับผู้ใดที่ผ่านไปผ่านมานะครับแวะมากิน
บอกรักที่ไดโนเสาร์
ข้าวกิน อ๋อแวะมากินข้าวกินน้ำได้นะครับที่ไร่เออที่ฟาร์มแต่ที่แสนสถานฟาร์มนะครับ ถนนถนนเส้นมิตรภาพโคราชขอนแก่นนะครับแวะมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ขอกี้ คือสีหอมคักเนาะพี่มุย
อ่ะเบิ้งครับข้าวจี้ใหม่ๆนะครับเอ้ยผู้ใดใส่หมอยมาน้ำอีกแล้วนี่
เอีย
เบิ้งครับเออ คือสิกินบ่ได้แล้วล่ะครับอ่ะคลิปนี้นะครับผมเบิ้งถ่ายลงมาเบิ้งข้าวจี้ นะครับบรรยากาศการย่างข้าวจี้ยามมื้อเช้าอ่ะบรรยากาศลมเย็นว่อยๆนะครับ หนาวแน่จักหน่อยเย็นๆแน่จักหน่อยแต่สำหรับผมไม่นะครับ โอเคนะครับถ่ายกล้องตรงๆโอ้ยโตดโลกเลย นะครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากติดตามแสนสะท้านกระดอกเหมยน้ำแนเด้อครับผม
ฮักตลอดคิดฮอดเสมอค่ะ
ครับ สวัสดีครับ